อ่ะสวัสดีครับ นักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันต่อนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะเหลือในหน้า สี่สิบสาม กับหน้า สี่สิบสี่ นะครับ นะได้เป็นงานที่คุณครูแจกไปนะครับ ในหน้า สี่สิบสาม เนี่ยก็ยังคงเป็นเรื่องของการหาความยาวนะครับ ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมชนิดต่างๆนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยนะครับเขาจะให้เราหาเฉพาะด้านนะครับ ไม่ได้หาทั้งหมดนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะต้องอาศัยความสัมพันธ์นะครับของรูปสี่เหลี่ยมชนิดต่างๆนะครับ ว่ามันมีด้านยาวเนี่ยที่เท่ากันเนี่ยกี่ด้านนะครับ หรือเท่ากันหมดเลยนะครับ เช่น รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ ที่ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน หรือรูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้านะครับ กับรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานที่มันมีด้านยาวเนี่ยนะครับ หรือด้านกว้างเนี่ยนะครับ เท่ากันอย่างละสองด้านนะครับ หรือรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับ หรือรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ที่มีแต่ละด้านยาวไม่เท่ากันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูโจทย์นะครับ ว่าโจทย์เขาให้เราทำยังไง อ่ะข้อหนึ่งนะครับ ให้ดูตามเลยนะ ข้อหนึ่งเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องของ รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ โจทย์บอกว่ารูปสี่เหลี่ยมด้านขนานชื่อกคมลกคมลนี่คือการเรียกชื่อรูปสี่เหลี่ยมนะครับ เขาจะเรียกกำหนดที่มุมนะครับ ทั้งสี่มุมนะครับ มีความยาวรอบรูปทั้งหมด สิบหกจุดแปด เซนติเมตร หมายถึงว่า ความยาวรอบรูปของเขาทั้งหมดเนี่ยก็คือ สิบหกจุดแปด โจทย์ให้เราหา ส่วนของเส้นตรงมรมนะครับ ก็คือเส้นนี้นะครับ เส้นที่คุณครูขีดปากกาสีแดงเนี่ย ก็ถามว่าเส้นนี้ยาวกี่เซนนะครับ เส้นนี้ยาวกี่เซน โจทย์ให้อะไรเรามาบ้าง โจทย์ให้เรานะครับ ด้านนี้ สี่จุดหก เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน มันจะมีด้านที่ตรงข้ามกันเนี่ยยาวเท่ากันนะครับ เห็นหนวดกุ้งไหมหนวดกุ้งสอง สองขีดเนี่ย นะครับ มันหมายความว่า ด้านนี้ กับด้านนี้จะยาวเท่ากัน ดังนั้นด้านนี้ก็ สี่จุดหก ด้วยนะครับ ให้นักเรียนเขียนกำกับไว้ สี่จุดหก เซนติเมตร เมื่อเราได้สองด้านแล้วนะครับ มันจะเหลือด้านนี้กับด้านนี้ที่เราหา แต่เรารู้มาแล้วว่า ด้านนี้กับด้านนี้มันต้องยาวเท่ากัน ถูกไหมครับ ดังนั้นแค่ด้านเดียวด้านนี้มันเท่าไหร่ ก็ ให้นักเรียนหากระดาษขึ้นมานะครับ อ่ะเราลองดูตามคุณครูนะครับ ก็คือ ทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับ คือ สิบหกจุดแปด ถูกไหม นะ สิบหกจุดแปด เนี่ยก็คือความยาวทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ย ทั้งหมดเลยเนี่ย มันคือ สิบหกจุดแปด นะครับ แต่เรารู้มาสองด้านแล้วคือ สี่จุดหก ด้านนี้ สี่จุดหก ด้านนี้อีก สี่จุดหก นะครับ ที่มันมีหนวดกุ้งมาเนี่ย ดังนั้นให้นักเรียนเนี่ยเอา สี่จุดหก บวก สี่จุดหก นะครับ เป็น สี่จุดหก บวกกับ สี่จุดหก ตั้งจุดให้ตรงกันนะครับ แล้ว หก บวก หก ได้ สิบสอง ใส่ สอง ทด หนึ่ง ถึงจุดใส่จุด สี่ บวก สี่ เป็น แปด ทด หนึ่ง เป็น เก้า เราได้ความยาวมา เก้าจุดสอง แล้ว ด้านนี้บวกด้านนี้ได้ เก้าจุดสอง ให้เราเอา สิบหกจุดแปด นะครับ สิบหกจุดแปด ที่เขาให้มาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ลบกับ สอง ด้านก็คือ เก้าจุดสอง นะครับ แปด ลบ สอง เหลือ หก ถึงจุดใส่จุด หก ลบ เก้า ไม่ได้ไปยืม หนึ่ง หนึ่ง เหลือ ศูนย์ เป็น สิบหก สิบหก ลบ เก้า เหลือ เหลือ เจ็ด หมายความว่าด้านนี้บวกกับด้านเนี้ยมันคือ เจ็ดจุดหก แต่สองด้านมันยาวเท่ากัน ดังนั้นให้เราเอา เจ็ดจุดหก เนี่ยนะครับ เจ็ดจุดหก เนี่ยมาหารด้วยสองนะครับ ก็ให้ตั้งหารยาวนะครับ การหารด้วยสองก็คือการแบ่งครึ่งก็ได้ เจ็ดจุดหก ครึ่งหนึ่งของมันคือเท่าไหร่ล่ะ แต่ให้ง่ายก็คือหารยาวนะครับ เจ็ดหารสองได้สามครั้ง สาม สอง หก ลบกันเหลือหนึ่งนะครับ ถึงจุดใส่จุดดึงหกลงมา สิบหกหารสองได้แปด แปด สอง สิบหก ลบกันเหลือศูนย์ ดังนั้นแต่ละด้านมันจะยาว สามจุดแปด ด้านบนกับด้านล่างเนี่ย สามจุดแปด เท่ากันเพราะมันมีหนวดเดียว ทีนี้เช็คคำตอบนะครับ วิธีการเช็คคำตอบของเราก็คือจับบวกกันทั้งสี่ด้านนะครับ ก็เอา สี่จุดหก บวก สี่จุดหก บวกด้วย สามจุดแปด บวกด้วย สามจุดแปด การบวกสามารถบวกทีเดียวได้เลย หก บวก หก เป็น สิบสอง สิบสอง บวก แปด เป็น ยี่สิบ เป็น ยี่สิบแปด นะครับ เป็น ยี่สิบแปด ใส่ แปด ทด สอง ถึงจุดใส่จุดนะ สี่ บวก สี่ เป็น แปด แปด บวก สาม เป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด บวก สาม เป็น สิบ สิบสี่ สิบสี่ ทด สอง เป็น สิบหก คำตอบคือ สิบหกจุดแปด นะครับ ดังนั้นจะเห็นว่าคำตอบมันเท่ากัน เห็นป่ะที่เขากำหนดให้คือ สิบหกจุดแปด ดังนั้นเราจะได้แล้วว่าด้านแต่ละด้านยาว สามจุดแปด เซน เขาให้เราหาแค่ด้านนี้ด้านเดียวนะครับ ด้านนี้ก็คือ สามจุดแปด นั่นเองนะครับ สามจุดแปด เซนติเมตร ดังนั้นก็ให้นักเรียนเอามาตอบนะครับ ก็ตอบ ตอบเป็นเลขอาราบิกก็ได้นะครับ สามจุดแปด อย่าลืมหน่วยคือเซนติเมตรนะครับ อันนี้คือเรื่องของรูปสี่เหลี่ยม ด้านขนาน ซึ่งมันจะเหมือนกับรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ถ้ากำหนดแบบนี้ได้หาด้านเดียวก็จะทำแบบนี้นะครับ ข้อสองเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ให้หาด้านจอทอ ให้หาด้านนี้นะครับ ให้หาด้านนี้ ข้อนี้จะง่ายนะครับ ให้เรียนจับทั้งหมดบวกกันหมดเลย สามจุดเจ็ด บวก สามจุดเก้า นะครับ แล้วก็บวกเจ็ด แล้วเอาทั้งหมดความยาวหมดลบ เอาสิบเก้ามาลบก็จะได้ด้านนี้นะครับ ข้อนี้ไม่มีอะไร ข้อสามจะเหมือนข้อหนึ่ง ด้านนี้กับด้านนี้เท่ากันนะครับ ด้านนี้กับด้านนี้เท่ากัน ก็เป็น เจ็ดจุดสอง นะครับ เมื่อได้ด้านนี้จับบวกกัน แล้วเอา ยี่สิบเอ็ดจุดหก เนี่ยมาลบ เขาให้เราหาด้านงอนอด้านนี้ เมื่อมาลบเสร็จมันจะเป็นด้านนี้กับด้านนี้ ให้มาหารสอง เหมือนข้อหนึ่งนะครับ อ่ะ ทีนี้ข้อสี่ ข้อสี่เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะครับ เขาบอกว่ามีความยาวรอบรูปเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบสองจุดแปด เขาให้หาความยาวแต่ละด้าน ก็คือด้านใดก็ได้นะครับ สมมุติอ่ะครูเอาด้านนี้แล้วกันนะครับ วิธีการหาง่ายมากนะครับ ก็ทำยังไงครับ ก็เอา ยี่สิบสองจุดแปด หารด้วยสี่ ทำไมถึงหารด้วยสี่ล่ะ เพราะแต่ละด้านมันยาวเท่ากัน มันมีสี่ด้านนะครับ ก็สองหารสี่ไม่ได้ก็ใส่ศูนย์นะครับ กลายเป็นถึงจุดใส่จุดกลายเป็น ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดหารสี่ได้ เจ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ลบกันเหลือศูนย์ ดังนั้นแต่ละด้านยาว ศูนย์จุดเจ็ด เนี่ย แต่ด้านยาว ศูนย์จุดเจ็ด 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 จริงไหมก็จับบวกกันก็ได้ หรือเอาคูณสี่ก็ได้ ศูนย์จุดเจ็ด คูณสี่ได้ ยี่สิบ อ่า โทษที โทษที ไม่ใช่ ศูนย์จุดเจ็ด นะ ข้อนี้ผิด ผิด เป็น เป็น ยี่สิบสองจุดแปด อ่า ผิด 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 เอาใหม่นะครับ เป็น ยี่สิบสองจุดแปด หารด้วยสี่ คุณครูดูโจทย์ผิดนะครับ อ้าว สองหารสี่ไม่ได้นะครับ กลายเป็น ยี่สิบสอง หารด้วยสี่ ได้เท่าไหร่ ได้ห้าครั้ง สี่ ห้า ยี่สิบ ลบกันเหลือสอง ถึงจุดใส่จุดดึงแปดลงมา เป็น สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ลบกันเหลือศูนย์ ข้อนี้ได้ ห้าจุดเจ็ด นะ แต่ละด้านยาว ห้าจุดเจ็ด นะครับ นักเรียนสามารถตรวจคำตอบโดยการเอา ห้าจุดเจ็ด เนี่ยคูณสี่ก็ได้หรือ ห้าจุดเจ็ด บวกกันทั้งหมดก็ได้ มันจะได้ทั้งหมดคือ ยี่สิบสองจุดแปด ดังนี้ข้อนี้ตอบ ห้าจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับ ข้อห้าเป็นคางหมู เขาถามหาด้านเดียวจับบวกกันหมดเลยนะครับ แล้วก็เอาความยาวรอบรูปทั้งหมดคือ ยี่สิบสี่จุดสอง เนี่ยมาลบนะครับ อ่ะ แล้วก็หน้า สี่สิบสี่ หน้า สี่สิบสี่ เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานจะเหมือนข้อหนึ่งนะครับ ถามหาด้านเดียวนะครับ รูปสี่เหลี่ยมเปียกปูนข้อเจ็ด นะครับ สามารถหารได้สี่ได้เลย เอา ยี่สิบห้าจุดสอง หารด้วยสี่ หารได้ลงตัวนะครับ นะ ข้อแปดคางหมู นะครับ จับบวกกันทุกด้านแล้วก็เอามาลบกันนะครับ อันนี้รูปว่าว รูปว่าวก็จะเหมือนกันนะครับ รูปอันนี้ก็ สี่จุดแปด นะครับ ด้านนี้ก็ด้านนี้ก็ สี่จุดแปด ด้วยนะครับ แล้วนักเรียนก็จับบวกกันนะครับ แล้วก็ไปลบกับ ยี่สิบห้าจุดสี่ แล้วมันจะเหลือสองด้านก็เอามาหารด้วยสองอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็จะเหมือนข้อหนึ่งนะครับ ข้อสิบก็จะ เหมือนข้อหนึ่งเหมือนกันนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยม ด้านขนานนะครับ ถ้ารูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ จะเหมือนข้อหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยม จัตุรัส รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ก็จะเหมือนกับข้อที่คุณครูยกตัวอย่างข้อเมื่อกี้นะครับ ถ้ารูปสี่เหลี่ยมคางหมูง่ายเลยจับบวกทุกด้านและเอาความยาวทั้งหมดมาลบ ดังนั้นเดี๋ยวให้นักเรียนทำให้เรียบร้อยนะครับ ถึงหน้าสี่สิบสี่นะ คุณครูนัดส่งงานวันอังคารนะครับ นะครับ ทำให้เรียบร้อยแล้วก็เอามาส่งนะครับ นะ สัปดาห์นี้จะส่งใบงานนะนะครับ เพราะสัปดาห์หน้าจะทำในแบบฝึกหัดนะครับ อ่ะ วันนี้ครูฝากเท่านี้ครับ สวัสดีครับ